คุยเอาเรื่องเหมือนกันนี่เนาะ
โอ้ไม่อยากแบกเลยเพราะมันหนักที่นอน
เหมือนกันเลยเนี่ยของผมนี่เพียบเลยเนี่ย
ที่นอนเยอะ มีเต็นท์มีที่นอน ไม่เอาที่นอนไปที่นอน
ตอนนี้เราก็จะ มาที่สถานีรถไฟกลางบางซื่อแล้วเราก็จะไป เที่ยวกันคืนนี้นะแต่คืนนี้นอนที่บนรถไฟยังไม่ได้ไปเที่ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะไปเที่ยวกันที่ขุนตาน นะ ตอนนี้ก็คืออยู่ที่สถานีกลางบางซื่อ รถไฟออกกลางคืน ก็คงจะนอนบนรถไฟละคืนนี้ ของผมนี่เกือบ20 โลอ่ะ
พูดเยอะไม่ได้ แต่เนี่ยหนักของกิน ต้องกินไม่ให้เหลือนะไม่ต้องเอากลับถ้าเหลือเอากลับไป
นะ เราก็เตรียมตัวกันแล้วเดินทางกัน เดี๋ยวดูว่าข้างในข้างนอกนี่เดินไปดูข้างนอกก่อนว่ามีอะไรบ้าง ปกติร้านมันอยู่ข้างนอกตรงร้านหน้าก็มี เดี๋ยวดูกัน เดินให้รอบก่อน มันก็กว้างใหญ่นะสถานีกลางบางซื่อรองรับอนาคตจริงๆที่รองรับอนาคตเนี่ยเพราะว่ารถไฟความเร็วสูงอะไรต่างๆนะสายทางไกลที่จะไปต่างจังหวัดทั้ง4ภาคของเมืองไทยเนี่ยก็จะต้องลงที่นี่กัน นะ ฉะนั้นนี่เป็นการรองรับที่ดีถ้ามา แล้วเนี่ยเราอาจจะหลงเอาได้ง่ายๆอ่ะไม่ใช่ว่า ไม่หลงหลงเลยล่ะถามแล้วถามอีกเลย นะมีจุดที่
เพราะคนมือใหม่นี่หลง
เสร็จเลยล่ะ นะเพราะว่ารองรับทั้งรถใต้ดินรถบนดินมาบนนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่ถือว่าใหญ่มากรองรับในอนาคตอีก หลายสิบปีเลยละ
เขาเผื่อไว้แล้ว
นะ
เพราะว่าอีกหน่อยการเดินทางรางมันจะ
ถือว่าความเจริญของเมืองไทยเนี่ยมันเจริญมากแล้วถึงตรงนี้เนาะ ก็ลองดูเราก็เป็น กลายเป็นยังไงอะกลายเป็นคน ต่างจังหวัดที่อยู่ไกลปืนเที่ยงแล้วเข้ากรุงเลยเนี่ยไม่รู้อะไรเลยนะ
ไม่เคยเดินทาง
ใช่ เราเดินเข้ามาตรงนี้ก็เป็น ศูนย์อาหารนะฮะหรือที่เรียกกันก็คือฟู้ดคอร์ท เราก็เดินเข้ามากัน ก็มีนักท่องเที่ยวที่ คอยกันอยู่นี้เยอะนะฮะทั้ง ต่างชาติทั้งคนไทยที่คอยอยู่ในสถานีนะครับแล้วก็ร้านอาหารนี่อยู่ตามนี้ นะ เดี๋ยวจะดู ว่าเป็นยังไงบ้าง ตั้งก่อนตั้งหลัก คันที่7คันนี้ คันที่7เราคันนี้เราขึ้นคันที่7คือคันนี้ปุ๊บ ชอบ โอ้โห ชบ Excuse me please เท่าไหร่นะรถครับ Excuse me ที่7เลขที่นั่งที่ เท่าไหร่เนี่ย20
ของคุณลุง20เหรอครับ20อยู่
ฝั่งโน้น ครับ เท่าไหร่19โอเค ระวังหน่อยขึ้นฝั่งไหนละ Is this yours?
Yeah, you can be
Okay, just a little bit. จะใส่ฝั่งโน้นหรือฝั่งนี้
ฝั่งนี้กัน ได้ป่ะล่ะ
ได้อ่ะ โอ้โห Excuse me just a little bit. Okay, thank you ครับ ตรวจตั๋วโดยสาร ของเจ้าหน้าที่รถไฟ ปลายทางที่ขุนตานใช่ไหม เช้ามีสกิดกี่โมงครับสกิดหน่อยลงขุนตาน ได้ขอบคุณครับ ได้ครับขอบคุณครับ รถไฟไทยสมัยนี้ต่างจากอดีตแล้วนะเวลานี้เป๊ะๆแล้วนะ วันนี้ มีผู้ร่วมขบวนการแต่ไปถึงที่ไหนนะ พิษณุโลกใช่ไหม นะครับ คนรุ่นเดียวกันที่ไปเที่ยวนะ ที่ไปพิษณุโลกแต่เราไปลงที่ขุนตานนะฮะรุ่นเดียวกันรุ่นเดียวกัน พวกไม่ชอบอยู่สุขเนี่ยหาที่นอนที่มันลำบากลำบากนะใช่ไหมเปลี่ยนสถานที่นอนเปลี่ยนสถานที่กินดูว่า บ้านไม่ชอบใช่ไหม นะ เดี๋ยวเราไปกัน รถกำลังมุ่งหน้าไป ใกล้จะถึงอยุธยาแล้วล่ะ ในขบวนที่นั่งอยู่ตรงนี้นักท่องเที่ยวเกือบเต็มนะ เดินทางไปเที่ยวกันทั้งนั้นเลยนะไม่ใช่เดินทางไปธุระหรืออะไรทั้งนั้นในช่วงนี้เดินทางไปท่องเที่ยวกัน ไม่รู้ป่าเขาไหนก็ไม่รู้ เต็มหมดเลยนะ นี่คืองาน น่าจะเป็นงานประจำปีที่ลพบุรีหรือเปล่าตอนนี้นะ เงียบเชียบมาก ผู้คนแทบจะไม่มีเลย เงียบเลย งานฤดูหนาวลพบุรี